นี่อยู่เรือกัปตัน เปลี่ยนเอ้ยควันกระตอก ควันตกกว่าร้องพลึกก็ต้องมากับช้างเนี่ยครับช้าง ไม่ใช่รถ ไม่ใช่ทวนย่าง ควันตกขวารองานการทำไม่ทำก็ต้องมาเลื่อนมาเล่ แล้ว ก็ก้อยก้อย ก้อยก้อย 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 ก้อยก้อยนั่นติดแล้ว ก้อยก้อย ก้อยก้อย ก้อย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  โอ้ยโอ้ย ก้อยก้อยก้อยไปก้อย ไปก้อย ก้อยก้อย ก้อยก้อย ก้อยก้อยก้อย ก้อยก้อย ก้อย ติดเลยเนื้อนังหน้าเจียนกะ ก้อยก้อย ก้อยก้อย ก้อย เสียยาวเสียยาว ก้อยลูกก้อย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  ก้อยก้อยหมดแล้ว เก็บก้อย ก้อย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  เก็บ เก็บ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  ได้ไปไปไป เอาผมตัวนี้ นี่เชีย ฮะ ฮะ ผูกตัวนี้ เออ ไปเร็วดู ถึงน้ำถึงยาครับ เฮ้ย เลื่อนไปที่จัวที่จัว โอ้โดย ยาเน้นตุบ ปอปลายเออ ผูกต้นนั่นแหละ ผูกข้างล่างถึงน้ำ ฝนตก บายตัวบายหลาว ไพนี่ ตกไปตาเตียน เดินเลยที่พานุยังไงเลย เอา ยังถึงกล้วยถึงร่วงกันไหม ไป อุ้ย ไป อุ้ย อุ้ย เดินเลยตัวก่อนไป อุ้ย แม่เอ้ย แม่ อุ้ย ไป อุ้ย ร่องห้วยอยู่กลาง อุ้ย แลรอๆ ไปถึงป่ากล้วยก็ลำกลมป่ากล้วยก็หนุกกระจัง เออ ไปดูไป เออ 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 ไม่ทำไร ตีห่วงทำไร เดินแลนี่ ว่าอย่างไรข้างหน้าบาง หญ้าแน่นร้อยกับตาเนอะ กินไปได้ลูก เออ เออ ไม่แรงเดียวแล้วคนนี้กะ บอบแบบ ผูกยัง ตึงแล้วนะ ตึงแล้วนะ เดี๋ยวมันกินฝั่งนี้เอง ฝั่งนี้มันไม่กินทีนี่ เออ กินได้ลูก หญ้าเปล่าๆ น้ำเถือะยัง นี่แหละครับ อาชีพคนเลี้ยงช้าง อยู่กับความรักความชอบ ไม่รักจริง ไม่ชอบจริง ไม่ผ่าแดดผ่าฝนมา บอกแล้ว เอาลูกเอา เอาลูกเอา ตึงแล้วช้างเออ อู้ เดี๋ยวนี้ว่าเดินดูหญ้าฝั่งนี้ มันถึงไหนแล้ว น้ำสมบูรณ์มากครับ ห้วยนี้ บรรยากาศสุดยอดเลย น้ำไปเรื่อย ยังกินโคมานี่ กินหมด โอ้ย 2 วัน 2 คืนครับตาเด้อ กินยายก้องยายปัน ยากครักวันนี้นะไม่ต้องว่างเวิร์ด พักงานพักช้างช่วงโควิด ผลดีของ ช้างครับ ช่วงโควิดคือช่วงพักผ่อนของช้าง ทำงานเบาๆ บายๆ คนก็หากินตามวิถีชีวิต แบบพอเพียง แบบบ้านๆไป สบายๆกับชีวิตชิวๆ ไปเลินเซอร์กันต่อแล้วไม่เข้าเพลงมาเทีย กรานข้าวให้คนตกก่อนตุกข้าวต่อเจ้าแล้วเด้อ หมาย50 ตน มาริโอกับเอเชียก้าวเร็ว ต่ำนุกๆกันนี่ รักชอบหรือเปล่าครับหรือว่ารักเงินทองที่ได้มาจากช้าง เท่านั้นโปรดแยกแยะนะครับ น้องดิดอุดรน้องพรขอนแก่น อุ้ย โอ้ย เอา เฮ้ย ตรงนี้ยังผูกได้หลักนะตรงนี้ ข้างหน้า ยางเต็มอยู่เลย โอเคครับ วิถีชีวิตช้างใต้ครับ ฝนตกฟ้าร้องก็ต้องมาครับ เพราะช้างคือสมาชิกชีวิตหนึ่งในครอบครัวของพวกเราครับ ความคิดที่แตกต่างจากคนอื่นครับ